สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากกลุ่ม Logistic Transport ดิฉันชื่อนางสาวสุวิมลวุฒิโชคมงคลกุล
ดิฉันชื่อนางสาว Kanyarat Sukheiad ค่ะ ปสสองทับสิบสามค่ะ เราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ
รหัสเจ้าของตู้ Tectainer Equipment Management Ltd ประเภทของตู้ ตู้คอนเทนเนอร์ รหัสจดทะเบียนตู้ สามสองสองเก้าศูนย์สาม หมายเลขตรวจสอบความถูกต้องคือ หก รหัสระบุขนาดและชนิดของตู้ ความยาวตู้มีขนาด ยี่สิบ ฟุต ความสูงของตู้มีขนาด แปด ฟุต หก นิ้ว ชนิดของตู้ General Purpose น้ำหนักรวมของตู้ สามหมื่นสี่ร้อยแปดสิบ กิโลกรัม หกหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตร น้ำหนักตู้เปล่า สองพันสองร้อย กิโลกรัม และ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตร น้ำหนักรวมสินค้า สองหมื่นแปดพันสองร้อยแปดสิบ กิโลกรัม หกหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตร ปริมาตรตู้ สามสิบสามจุดสอง และ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะ